ไม่ต้องมีวิสัยทัศน์ก็เติบโตได้ครับ แล้วก็ทำให้บริษัทประสบความสำเร็จได้เช่นกัน นี่คือคำแนะนำอันแปลกประหลาดมากๆนะครับ ของอดีต CEO LINE หรือว่าคุณโมริกาวะอากิระนั่นเองนะครับ วันนี้ครับเราจะเอาวิธีคิดของคุณโมริกาวะเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังครับ ไปฟังกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมเทมส์เจ้าของเพจ thinkต่าง และนี่คือ 2050 Podcast ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ 2050 Podcast นะครับ Podcast ที่จะช่วยคุณรื้อค้น และสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ให้พร้อมสำหรับการทำงานในโลกอนาคตครับ วันนี้อยู่กับเทมส์เหมือนเดิมครับ ผู้เขียนหนังสือเป็นคนเงียบๆก็ได้เปรียบได้ และเมื่อการทำงานหนักไม่ใช่คำตอบของความก้าวหน้านั่นเองนะครับ วันนี้ครับเรื่องที่จะเอามาเล่าสู่กันฟังเนี่ยนะต้องบอกว่าเป็น วิธีคิดนะครับที่เฉียบคมมากๆของอดีต CEO LINE นะครับคุณโมริกาวะอากิระนะครับซึ่งเทมามาจากหนังสือที่ชื่อว่าคิดแบบ LINE นั่นเองนะครับก็หนังสือเล่มนี้เนี่ยจริงๆแล้วมีแปลไทยแล้วนะครับแล้วก็ แปลโดยสำนักพิมพ์ WeLearn นะทุกคนเป็นหนังสือที่เก่าพอสมควรแล้วนะครับซึ่งเทมหยิบหนังสือเล่มนี้มา อ่านอีกครั้งหนึ่งนะที่บอกว่าอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเทมอ่านจบไปนานแล้วแหละแต่ว่าตอนนั้นที่อ่านจบก็จำได้เลยว่าเฮ้ยหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันดีมากเลยแฮะแล้วก็วิธีคิดของ CEO คนนี้มันเฉียบขาดมากเลยนะครับทำให้ผมคิดตั้งแต่ตอนนั้นละว่าถึงวันหนึ่งเนี่ยผมจะต้องหยิบมันขึ้นมาอ่านอีกแน่ๆเลยเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ชีวิตคนมันเปลี่ยนไปเนาะในการทำงานโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราอาจจะเจอสิ่งสำคัญหรือว่าเจอบทเรียนบางอย่างที่มันหยิบตกผลึกออกมาได้ไม่เหมือนกันเลยขึ้นอยู่กับประสบการณ์การทำงานของเรานะครับก็วันนี้ผมก็หยิบมันขึ้นมาอ่านอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับก็เลยไหนๆก็อ่านแล้วก็รู้สึกว่าเอาตอนที่รู้สึกว่า ดีมากๆเนี่ยเอามาเล่าสู่กันฟังละกันนะครับเหมือนเดิมนะครับเวลาเทมจะเล่าหนังสืออะไรสักอย่างหนึ่งอะเนาะเทมก็จะ หยิบบางบทนะครับที่เทมคิดว่าดีนะแล้วก็น่าสนใจออกมาแบ่งปันพร้อมกับเสริมประสบการณ์ส่วนตัวนะครับเสริมแนวคิดที่เคยได้เรียนรู้ได้ฟังจากผู้อื่นเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังด้วยเช่นกันนะครับโอเคเริ่มจากคำโปรยปกหลังก่อนนะครับของหนังสือคิดแบบLINEนะครับทุกคนก็หนังสือบอกแบบนี้นะครับว่า เลิกพุ่งเป้าไปที่การแข่งขันนะฮะไม่ต้องมีวิสัยทัศน์ครับ อย่าสร้างความแตกต่างให้กับผลิตภัณฑ์ ไม่ต้องมีแผนงาน ทิ้งความสำเร็จที่สร้างไว้ไปเรื่อยๆอย่าจดจ่อกับการสร้างนวัตกรรมไม่ต้องสร้างแรงจูงใจ ถ้าคำแนะนำแปลกประหลาดเหล่านี้เนี่ยมันออกมาจากปากของคนธรรมดานะครับ พวกเราอาจจะคิดว่าคนพูดอะเพี้ยนแน่ๆถูกไหม แต่ว่าในเมื่อมันออกมาจากปากของ CEO LINE แล้วก็ไม่ว่าใครก็ต้องหยุดฟังกันทั้งนั้นครับคุณโมริกาวะอากิระเนี่ยมองว่า 99% ของงานที่ทำกันอยู่นั้นนะครับไม่มีความสำคัญและควรกำจัดทิ้งไปโดยเร็วที่สุดแล้วหันมาทุ่มเทให้กับงาน 1% ที่สำคัญที่สุดแทนครับนี่คือวิธีคิดอันเรียบง่ายที่ช่วยเขาสามารถปลุกปั้น LINE ขึ้นมาจากศูนย์เนาะจนกลายเป็นแอปพลิเคชันที่โด่งดังที่สุดในยุคปัจจุบันนะครับถ้าที่ผ่านมาคุณทำอะไรมากมายแต่ว่าธุรกิจกลับยังไม่ก้าวหน้าไปไหนเนี่ยลองหันมาคิดง่ายๆแบบ LINE และกำจัดงานที่ไม่สำคัญทิ้งไปให้หมดแล้วธุรกิจของคุณจะพุ่งทะยานจนไม่ต้องหันไปมองคู่แข่งอีกเลยเป็นไงคำโปรยปกหลังก็ดูน่าสนใจแล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนาะตอนที่เทมเปิดคำโปรยปกหลังเนี่ยคือทุกอย่างที่เป็นคำแนะนำเนี่ยมันดูจะเป็นคำแนะนำที่มันสวนทางกับวิธีคิดปกติไปซะหมดเลยอะเลิกพุ่งเป้าไปที่การแข่งขันแบบเนี้ยเฮ้ยไม่ต้องสร้างความแตกต่างให้กับผลิตภัณฑ์แบบเนี้ยคือเห็นไหมฮะมันมีอะไรที่มันแบบน่าแบบเอ๊ะอะอยากจะค้นหาคำตอบว่าทำไมเนาะทำไมเขาถึงคิดแบบนั้นนะครับก่อนที่เราจะไปลงรายละเอียดกันเทมอยากจะเริ่มจากการเล่าประวัติเบื้องต้นของคุณอากิระโมริคาวะให้กับทุกคนได้ฟังก่อนนะครับซึ่งเทมไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาให้นะครับจาก เว็บไซต์ที่ชื่อว่า Silicon Valley Japan Platform นะครับเขาบอกงี้ครับว่าในประวัติของคุณ โมริคาวะเนี่ยคือแกจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยซึคุบะเนาะในปี 1989 นะครับหลังจากนั้นก็ได้เข้าไปทำงานในสถานีโทรทัศน์นิปปอนนะครับในปี 1989 เหมือนกันเนาะแล้วก็ในปี 1999 นะครับ10 ปีต่อมานะครับก็เรียนจบปริญญาโทเนาะด้านบริหารธุรกิจนะครับ MBA จาก บัณฑิตวิทยาลัยสาขาการเมืองระหว่างประเทศเศรษฐศาสตร์และการสื่อสารของมหาวิทยาลัยอาโอยามะกาคุอินนะครับแล้วก็หลังจากนั้นในปีถัดไปก็ไปทำงานที่โซนี่นั่นเองนะครับในปี 2003 ครับคุณโมริคาวะเนี่ยเขาเปลี่ยนสายงานเนาะแล้วก็เข้ามาทำงานในบริษัท Hangame Japan Corporation ซึ่งดูแลเกี่ยวกับการพัฒนาเกมนะทุกคนซึ่งคุณโมริคาวะเนี่ยก็ได้ไต่เต้าขึ้นไปนะครับจนกลายเป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริษัท นะครับแล้วก็ในเดือนตุลาคม 2006 เนาะได้รับการเลื่อนตำแหน่งครับทุกคนไปเป็น รองประธานเจ้าที่บริหารหรือว่า Executive Vice President นะครับซึ่งผลงานช่วงนั้นของเขาก็คือเขาทำให้บริษัทเนี่ยสามารถครองอันดับหนึ่งในตลาดเกมออนไลน์ของญี่ปุ่นได้นะครับแล้วก็สุดท้ายเนาะในช่วงปี 2007 นะครับก็ได้รับให้ดำรงตำแหน่งเป็น CEO ของบริษัทนั่นเองซึ่งตอนนั้นในปี 2007 เนี่ยบริษัทมันมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องโครงสร้างต่างๆเนาะซึ่งมันเกิดการmerge กันนะครับระหว่างบริษัทฮันเกมนะครับแล้วก็บริษัท Naver จากเกาหลีเนาะใครเคยไปเที่ยวเกาหลีเนี่ยจะรู้ว่า Naver เนี่ยเป็นแอปประจำชาติเลยนะทุกคนนะมีทุกอย่างนะครับ Search Engine จอง อะไรล่ะจองรถจองอะไรคือมันมีหมดเป็นซูเปอร์แอปของเกาหลีอ่ะแล้วก็คนเกาหลีก็ใช้แต่ Naver เนี่ยผมไปตอนนั้นไปเกาหลีเนี่ย Google แทบไม่ได้ใช้เลยทุกคนเพราะว่าข้อมูลไม่ครบไม่เท่า Naver ด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือที่มาเนาะแล้วก็ ตอนนั้นอย่างที่บอกคือ Han Game Naver merge กันนะครับ แล้วก็กลายออกมาเป็น ออกมามี LINE เป็นบริษัท LINE อยู่ในนั้นส่วนหนึ่งด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งคุณโมริกาวะเนี่ยก็ได้เป็น CEO ของบริษัท LINE นั่นเองนะครับ แล้วก็หลังจากที่คุณโมริกาวะก็ทำงานในเป็น CEO ของ LINE ตั้งแต่ปี 2007 จนกระทั่งถึงปี 2015 เนาะ หลังจากนั้นแกก็ ออกมาจากตำแหน่ง CEO นะครับ แต่ก็ยังเป็นที่ปรึกษาให้กับ บริษัทอยู่นะ จนสุดท้ายแกก็มาตั้งบริษัทของแกเองนะครับ ชื่อว่า C Channel ซึ่งเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับสื่อในเรื่องของอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับ ก็ปัจจุบันก็ยัง บริษัทก็ยังดำเนินการอยู่นั่นเองนะครับ นี่คือประวัติเบื้องต้นของคุณโมริกาวะนะครับ คราวนี้สิ่งที่จะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ มาจากบทที่ 27 นะครับ ชื่อว่าไม่จำเป็นต้องมีวิสัยทัศน์ สนใจกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าดีกว่าคาดการณ์อนาคต ทำไมถึงเป็นแบบนั้นครับ มาฟังกันเลยครับ คุณโมริกาวะบอกงี้นะครับว่ามี คนที่แบบถามเขาอะเยอะเลยนะว่าวิสัยทัศน์ของบริษัทนี้คืออะไรครับ หรือว่าแผนกลยุทธ์ระยะกลางและระยะยาวเป็นยังไงครับเนี่ยนี่คือคำถามที่เขาได้รับจากทั้งพนักงานแล้วก็สื่อมวลชนมาตั้งนับไม่ถ้วนแล้วนะครับ แล้วก็ทุกครั้งเนี่ยเขาก็จะตอบกลับไปว่าผมอะไม่มีวิสัยทัศน์อะไรเป็นพิเศษหรอกครับ นะ เพราะพอเขาพูดออกไปแบบนั้นเนี่ยพนักงานส่วนหนึ่งก็จะทำหน้าเหมือนแบบ ไม่สบายใจอะทุกคน แล้วก็สื่อมวลชนทั้งหลายเนี่ยก็จะทำหน้าผิดหวังไปตามๆกันเนาะ จนตัวเขาเองเนี่ยก็ยังนึกอยากจะขอโทษพวกเขาด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่ามันก็ช่วยไม่ได้ฮะ เพราะว่าเขาไม่มีวิสัยทัศน์จริงๆนี่นานะครับ บางครั้ง ตัวคุณโมริกาวะเองเนี่ยก็อยากจะลองถามกลับไปเหมือนกันนะครับว่าแล้วทำไมถึงต้องมีวิสัยทัศน์ด้วยนะครับ ในระยะหลังมานี้ครับหลายคนให้ความสำคัญกับการบริหารด้วยวิสัยทัศน์มากๆนะครับ หากถามว่าวิสัยทัศน์คืออะไร มันก็คือการนำเสนอเป้าหมายขององค์กรออกมาให้เห็นเป็นรูปธรรมเนาะ อย่างแผนงานระยะสั้นแล้วก็แผนงานระยะยาวอะไรแบบเนี้ย โดยต้องอยู่บนฐานของปรัชญาการทำงาน หรือว่าพูดง่ายๆก็คือการคาดการณ์อนาคตนั่นเองนะครับ ทุกวันนี้ครับคำว่าวิสัยทัศน์เนี่ยถูกหยิบยกมาพูดถึงราวกับว่ามันเป็นสิ่งที่ผู้บริหารต้องทำกันทุกคน นะครับ แต่คำถามคือว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่านะ ไม่มีใครรู้อนาคตหรอกครับ การระบุสิ่งที่ไม่รู้ออกมาให้เห็นเป็นรูปธรรมเนี่ยมันเลยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับทุกคน ที่สำคัญก็คือปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรงมากนะครับ การพูดเรื่องราวที่ไม่รู้เนี่ยราวกับว่าตัวเองนั้นรู้เนี่ยมันน่าจะเป็นการกระทำที่เอาจริงๆก็เหมือนไร้ความรับผิดชอบซะมากกว่านะครับ ส่วนตัวของคุณโมริกาวะเองเนี่ยพอลองย้อนกลับไปดูผลงานที่ผ่านมานะครับ แกก็สารภาพตามตรงแหละว่าแกคิดว่าอนาคตเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่มันจะหยั่งรู้ได้เลยครับ ช่วงที่แกเข้ามาทำงานที่บริษัทฮันเกมเจแปนเนี่ยพวกเขาก็ทุ่มเทความพยายามอย่างเต็มที่นะครับที่จะก้าวขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของวงการเกมออนไลน์ให้ได้นะครับ แต่แล้ววันหนึ่งครับก็เกิดโทรศัพท์เนาะเกิด feature phone ขึ้นมานะครับแล้วก็ตามด้วยสมาร์ทโฟนนั่นเองนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ คุณโมริกาวะบอกว่าพวกเขาเนี่ยเคยจินตนาการถึงอนาคตแบบที่เป็นอยู่ทุกวันนี้กันหรือเปล่านะคำตอบก็คือไม่เลยครับนะยิ่งเรื่องไอ้แอปพลิเคชัน LINE อะไรแบบเนี้ยจะกลายมาเป็น service ที่มีผู้ใช้งานหลายร้อยล้านคนทั่วโลกเนี่ยมันยิ่งเป็นเรื่องที่เขายังนึกไม่ถึงเข้าไปใหญ่เลยครับนี่คือความเป็นจริงของธุรกิจไม่ใช่เหรอครับถ้าอย่างนั้นนะครับแล้วเราจะมีวิสัยทัศน์ไปเพื่ออะไรกันนึกออกไหมอันนี้จริงครับวิสัยทัศน์เนี่ยจะคอยตีกรอบเราซะด้วยซ้ำครับตัวอย่างเช่นถ้าเรากำหนดวิสัยทัศน์ว่าจะเป็นที่1ของวงการโทรศัพท์ feature phone แบบเนี้ยทันทีที่สมาร์ทโฟนถือกำเนิดขึ้นนะครับ เราก็จะช้าไปแล้วก้าวหรือ2ก้าวเสมอ แถมตัวเขาเองนะครับก็ยังต้องไปอธิบายให้พนักงานที่เดินตามวิสัยทัศน์ของบริษัทมาตลอดเข้าใจอีกต่างหาก ไม่เพียงเท่านี้ครับเขายังต้องกำหนดวิสัยทัศน์ใหม่ขึ้นมาอีกด้วยนึกออกไหมฮะระหว่างที่เสียเวลาไปกับเรื่องพวกนี้พวกเราก็ตกยุคไปเรียบร้อยแล้วล่ะครับ ปัจจัยสำคัญที่สุดครับที่ช่วยให้เราเอาตัวรอดในยุคที่ทุกอย่างไม่เคยหยุดนิ่งเนี่ยจริงๆแล้วมันคือความสามารถในการปรับตัวให้ได้อย่างรวดเร็วต่างหากครับเราจึงไม่ควรสร้างอะไรขึ้นมาเป็นตัวถ่วงสำหรับบริษัทแล้วการมานั่งคาดการณ์อนาคตที่ไม่มีทางรู้ล่วงหน้าเนี่ยมันเป็นการสิ้นเปลืองเวลาโดยใช่เหตุเลยครับสิ่งที่เราควรใส่ใจมากกว่าจึงเป็นการทุ่มเทเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของผู้ใช้บริการในเวลานี้ครับแล้วก็ต้องฝึกประสาทสัมผัสของตัวเองให้รับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงได้อย่างฉับไวด้วยนะครับว่าแต่ทำไมคนเราถึงยังต้องการวิสัยทัศน์ล่ะนะนี่เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับตัวคุณโมริกาวะเองเนี่ยเขาคิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าคนเนี่ยอยากให้ใครสักคนนะครับมาบอกช่วยคาดการณ์อนาคตนะเพราะว่าสิ่งนี้มันจะเป็นตัวที่ช่วยขจัดความวิตกกังวลที่ว่าเราไม่รู้ว่าวันข้างหน้ามันจะเป็นยังไงอะนะซึ่งถ้าบริษัทมีการกำหนดวิสัยทัศน์เนี่ยครับมันก็จะทำให้พวกเขารู้สึกอุ่นใจมากขึ้นนะครับแต่ว่าตัวคุณโมริกาวะเนี่ยคิดว่าการทำแบบนั้นนะครับกลับเป็นเรื่องที่อันตรายซะมากกว่าครับทุกคนเพราะว่ามันจะทำให้พนักงานเนี่ยไม่ตื่นตัวแล้วก็ไม่ระแวดระวังนะครับประสาทสัมผัสของตัวพวกเราก็จะต้องอาศัยความวิตกกังวลมาช่วยกระตุ้นเนาะถึงจะมีความเฉียบคมแล้วก็สังเกตเห็นความต้องการที่เปลี่ยนแปลงของผู้ใช้บริการได้อย่างรวดเร็วนะครับในสถานการณ์คับขันต่างๆเนาะพนักงานที่ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ตอบสนองได้อย่างรวดเร็วที่สุด การขัดเกลาสัญชาตญาณแบบนี้ครับจะทำให้เรามีทักษะในการเอาตัวรอดนั่นเองซึ่งถ้าบริษัทไหนไม่มีพนักงานแบบนี้คุณโมริกาวะบอกว่ารับรองได้เลยครับว่าบริษัทเนี่ยมันจะไปไม่รอดในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาอย่างในปัจจุบันแน่นอนครับนี่คือบทที่ 27 นะครับเรื่องของวิสัยทัศน์เป็นไงฮะฟังแล้วก็ดูน่าสนใจเนาะแต่ว่าถ้าผมเสริมนิดนึงแล้วกันก็คือ โอเค มันอาจจะไม่ต้องมีวิสัยทัศน์ที่มันชัดเจนก็ได้นะครับ แต่ว่าคุณโมริกาวะแกเน้นย้ำมากเลยเนาะถึงเรื่องของประสาทสัมผัสในการเซนส์ถึงความเปลี่ยนแปลงได้อย่างฉับไวใช่ไหมครับ ซึ่งประสาทสัมผัสนี้นะครับ มันก็ต้องถูกฝึกฝนเนาะ ในเชิงของกลยุทธ์เนี่ยมันคือการดูว่า ปัจจัยภายนอกนะครับต่างๆเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปในมุมมองอย่างไรบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สภาพเศรษฐกิจนะการเมืองสังคมเทคโนโลยีการเปลี่ยนแปลงของผู้บริโภคและตลาดอะไรพวกนี้คือปัจจัยภายนอกต่างๆเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปแบบไหนนะครับ คนที่ จะทำเรื่องการเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ปรับให้สอดคล้องกับไอ้สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไวๆได้เสมอเนี่ยมันต้องเป็นคนที่เซนส์เรื่องพวกนี้ได้ดีนะครับ ซึ่งคุณก็ต้องมีความสามารถที่จะเข้าใจเรื่องปัจจัยภายนอกเหล่านี้ด้วยมองให้เห็นภาพรวมด้วยนะครับ ถึงจะสามารถรู้ว่าควรจะต้องทำอะไรเพื่อปรับตัวให้สอดคล้องกับทิศทางการเปลี่ยนแปลงได้นะ โดยไม่ต้องตั้งวิสัยทัศน์ล่วงหน้าไปไกลขนาด 10 ปี 20 ปีก็ได้นะครับ เพราะว่าเอาจริงโลกยุคนี้ต้องบอกว่า แค่ ไม่กี่เดือนเนี่ยนะ ไม่กี่อาทิตย์ด้วยซ้ำเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนแล้วนึกออกไหม เอาแค่ generative AI เนี่ยนะฮะที่มันแข่งกันตูมตามตูมตามไปหมดเลยเนี่ยนะฮะ เห็นไหมแข่งกันแบบโอ้โหเป็นเอาตายเลยวันหนึ่งมีคนบอกว่า สมมติบริษัท OpenAI บอกฉันมี GPT เวอร์ชันใหม่นะครับวันรุ่งขึ้นมาแล้วนะ Google บอกนี่ไง Gemini เวอร์ชันใหม่อะไรแบบเนี้ยมาเดี๋ยวมาแล้ว Agentic AI อะไรแบบนี้คือเราว่าทุกอย่างมันหมุนเร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะมานั่งบอกว่าบริษัทจะมีวิสัยทัศน์อะไรแบบไหนในอีก10ปีข้างหน้าอะไรแบบนี้มันคงเป็นเรื่องที่อาจจะทำได้ยากในยุคนี้สักหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นน่าจะดีเหมือนกันเนาะถ้าเอาแนวคิดนี้มาลองปรับใช้ในการทำงานของพวกเราดูและนี่ก็คือสิ่งที่เทมจะมาเล่าให้ฟังจากหนังสือคิดแบบLINEนะครับของคุณโมริกาวะอากิระนั่นเองนะครับก็นอกจากบทที่เอามาเล่าให้ฟังแล้วนะครับมันยังมีหลายบทที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเช่นเอาเจ้านายไปไกลๆทำไมพูดแบบนี้นะฮะ ไม่ต้องร่างปรัชญาการทำงานนะครับอย่าสร้างแรงจูงใจอะไรแบบนี้งงไหมนะคือฟังยิ่งอ่านหัวข้อก็ยิ่งงงนะครับแต่ว่าพออ่านไปในรายละเอียดแล้วก็มีการพยักหน้าตามอยู่ตลอดเวลาเลยว่า จริงว่ะทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นนะนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครสนใจนะครับก็ลองไปหาอ่านกันดูนะอาจจะหายากสักนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าหนังสือก็ค่อนข้างเก่าแล้วนะครับตั้งแต่ปี 2016 แล้วอะนะครับแต่ว่าเรื่องในหนังสือเนี่ยยิ่ง สอดคล้องกับบริบทของโลกยุคใหม่มากขึ้นเรื่อยๆ ที่มีการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีคิดเหล่านี้ก็เลยเป็นวิธีคิดที่ยิ่งสอดคล้องแล้วก็เหมาะสมต่อการนำมาใช้ในการปรับตัวในยุคนี้ยิ่งมากขึ้นไปอีกด้วยนั่นเองนะครับ ก็เป็นหนังสือที่ดีมากๆเล่มหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ยังไงก็ถ้าชอบสิ่งที่เทพมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันไปด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์แบบนี้ในทุกๆอาทิตย์นะครับ แล้วก็สุดท้ายเหมือนเดิมครับทุกคนก่อนจากกันไปนะขอฝากหนังสือของเทพอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นคนเงียบๆก็ได้เปรียบได้ครับ เพราะชีวิตจะง่ายขึ้นเห็นถ้าใช้จุดเด่นของ introvert ได้ถูกทางครับหาที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปไม่ว่าจะเป็น SE-ED Book นายอิน Kinokuniya และ B2S ครับทุกคนวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่ในครั้งถัดไปขอบคุณและสวัสดีครับ